สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกคนนะครับ อยู่กับช่องเต้งตะลอนถ่ายครับ คลิปนี้พามาชมทีมงานรถดัมสกลนครนะครับ นี่ ทีมงานพี่ต่อครับ ขจรศักดิ์แทรกเตอร์นะครับ นี่นี่รถดัม นี่ครับทีมงานโอ้คันนี้ล็อกกี้ครับ นี่ <laughs> ตอนนี้เป็นคูโบต้าครับ นี่ เล็กแต่ไวครับ <laughs> นี่เล็กแต่ไวครับทำงานไว มันก็เป็นล็อกกี้ร้อยเก้าห้าหรือเปล่าครับคันนี้ นี่ โอ้ อ๋อดูครับวิ่งไม่ไกลครับใกล้ๆเองนะครับ เล็กสั้นขยันซอยครับ <laughs> โอ้เนี่ย เล็ก เล็กแต่ไวครับเล็กสั้นขยันซอย เป็นแมคโครครับคูโบต้า ยู ห้าสิบห้าแรงหรือเปล่าครับท่าน เล็กแบบนี้เหมาะแก่การขุดลอกนานะครับ นี่ขุดลอกนา เป็นงานขุดลอกลอกนานะครับ โอ้วิ่ง ใกล้ๆครับ น่าจะประมาณกิโลนี่แหละ นี่ ดูครับคันนั้นรถพี่แกครับคันนั้น รถพี่ต่อครับ พี่ต่อแกขับแมคโครครับวันนี้ อืม น่าจะประมาณ สิบกว่าตักได้มั้งเนี่ยเต็ม นี่ก็เป็นทีมงานรถดัมสกลนครครับ ตอนนี้พี่แกก็ มา ทำงานอยู่ที่ เขตเตางอยครับ นี่โอ้ รถดำก็ประมาณ สี่คันครับหนึ่งสองสามสี่คัน นี่เทตรงนั้นเองครับเทใกล้ๆเอง นี่ อืมจิ๋วแต่แจ๋วครับ นี่ เปลี่ยนมุมกันหน่อยครับเปลี่ยนมุม โอ้ขึ้นโนนขึ้นโนน นี่ครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับ นี่ตัวแรงครับตัวแรงเนี่ยรถพี่แกครับ เป็นเคนเตอร์ครับ เคนเตอร์ตัวแรงครับนี่ เคนเตอร์ตัวแรง นี่ครับหนึ่ง สอง ไม่แพ้รถรถแรงมาเยอะๆเหมือนกันครับคูโบต้าเนี่ย นี่แคนเตอร์ตัวแรงครับ มีที่บังแดดด้วยนะ โอ้ติดเต้งตะลอนถ่ายด้วยนะตรงนี้ โอ้ มุมนี้สวยครับมุมนี้ งานหมูครับงานหมู